สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เจาะลึกดวงพม่า ครึ่งเดือนหลังเดือนธันวาคม 2568 วันนี้เป็นตอนพิเศษของผู้ที่เกิดในราศีธนู หนึ่งในราศีที่มีการเคลื่อนตัวของพลังดาวเข้มข้นที่สุดช่วงปลายปีนี้ เราจะวิเคราะห์ดวงแบบลุ่มลึกตามศาสตร์โหราศาสตร์พม่าฉบับแท้ ซึ่งอิงระบบวันเกิด 8 วัน ได้แก่ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืน พฤหัสบดี ศุกร์ และเสาร์ เพื่อให้ได้คำพยากรณ์ที่ละเอียด และตรงตามพื้นชะตาของแต่ละท่านมากที่สุด ราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ได้รับอิทธิพลจากดาวมงคล ดาวเสยะ ดาวลาภะ และดาวพุธ ซึ่งส่งผลครอบคลุมทั้งการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และความมั่นคงในใจ เป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังความใจร้อน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจังหวะที่พลังฟื้นตัวแรง และมีโอกาสได้รับโชคจากคนรอบข้าง ในตอนนี้เราจะเจาะลึกครบทุกประเด็น ทั้งพลังดาวครึ่งเดือนหลัง การงาน การเงิน โชคลาภ ความรัก สุขภาพ ช่วงเวลาที่ดาวส่งผลแรงที่สุด และเคล็ดลับเสริมดวงตามตำราพม่าที่สามารถนำไปใช้ได้ทันที ต่อไปเราจะเข้าสู่ตอนที่ 1 พลังดาวและภาพรวมครึ่งเดือนหลังของราศีธนูกันค่ะ
ตอนที่ 1 พลังดาว และภาพรวมครึ่งเดือนหลังธันวาคม 2568 พลังดาวของราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม 2568 มีความเคลื่อนไหวอย่างเด่นชัด โดยเฉพาะ ดาวเสยะ ดาวอุปสรรค ดาวลาภะ ดาวมงคล และดาวพุธ ซึ่งร่วมกันสร้างสภาวะ แรงดึงสองด้าน หมายถึงมีทั้งภาระที่ต้องจัดการ และโอกาสใหม่ที่กำลังเปิดเข้ามาพร้อมกัน เป็นช่วงที่ต้องใช้สติและความละเอียดในการตัดสินใจ แต่หากจัดจังหวะชีวิตให้ดี ครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นหนึ่งในช่วงที่ดวงธนูขยับดีมากที่สุดในรอบหลายสัปดาห์ ราศีธนูมีพื้นชะตาเป็นไฟ กล้าคิด กล้าทำ มุ่งมั่น เมื่อผสมกับตำราโหราศาสตร์พม่าที่เน้นพลังวันเกิด 8 วัน จึงทำให้ความผันผวนช่วงนี้เด่นชัด แต่ผลลัพธ์ปลายเดือนกลับดีเกินคาด หากผ่านจุดชะลอพลังช่วงแรกไปได้ 1. พลังดาวหลักที่ส่งผลต่อราศีธนู ดาวเสยยะ ดาวอุปสรรค ให้ผลชัดเจนในช่วงวันที่ 17-22 ธันวาคม ส่งผลให้รู้สึกเหนื่อยง่าย อารมณ์เปลี่ยนเร็ว งานบางอย่างถูกรบกวนหรือสะดุด เป็นช่วงที่ต้องระวังความใจร้อน การผิดพลาดจากความรีบ และความตึงเครียดภายใน ดาวลาภะ เปิดพลังหลังวันที่ 23 ธันวาคมเป็นต้นไป ส่งผลให้มีรายได้เข้ามาแบบกระทันหัน หรือได้เงินจากงานที่ทำไว้ก่อนหน้า เป็นดาวที่ช่วยให้พ้นหนักไปดี โดยเฉพาะคนที่มีภาระหรือปัญหาการเงินช่วงก่อนหน้า ดาวมงคล มังคละ เด่นช่วง 25-31 ธันวาคม ให้ผลด้านการยกระดับสถานการณ์ งานดีขึ้น ผู้ใหญ่สนับสนุน ความสัมพันธ์ดีขึ้น เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ การเซ็นสัญญา การวางแผนระยะยาว ดาวพุธ เป็นดาวแห่งเหตุผล การสื่อสารทำให้ธนูคิดเป็นระบบมากขึ้น ช่วยให้การเจรจา งานคิด งานวางแผน และการแก้ปัญหาต่างๆ ดีขึ้นช่วงปลายเดือน 2. ภาพรวมชีวิตครึ่งเดือนหลัง ช่วง 17-22 ธันวาคม จะรู้สึกว่าต้องจัดการหลายอย่างพร้อมกัน เหนื่อยง่าย คิดเยอะ และอาจมีปัญหาเล็กๆ ที่ทำให้ต้องแก้ซ้ำ ช่วง 23-26 ธันวาคม เริ่มเห็นความชัดเจน งานค้างเร่งปิด ความสัมพันธ์กลับมานิ่งขึ้น ช่วง 27-31 ธันวาคม พลังดาวดีเปิดเต็มที่ จึงเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดสำหรับการตัดสินใจเรื่องสำคัญในเดือนนี้ เป็นจังหวะที่หนักต้นดีปลายแบบชัดเจนตามตำราพม่า โดยรวมแล้ว ชาวราศีธนูจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความมั่นคงมากขึ้นในช่วงท้ายปี ทั้งในเรื่องเงิน งาน และความคิดภายใน 3. คำทำนายแยกตามวันเกิด 8 วัน ผู้เกิดวันอาทิตย์ ต้องใช้ความอดทนช่วงต้นครึ่งเดือน แต่ปลายเดือนมีเกณฑ์ก้าวหน้าเรื่องงาน หรือข่าวดีเรื่องเงิน มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ผู้เกิดวันจันทร์ มีความกังวลใจช่วงต้น แต่หลังวันที่ 24 เป็นต้นไป ทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย มีเกณฑ์ได้รับคำตอบที่รอคอย ผู้เกิดวันอังคาร พลังงานภายในแรง ต้องระวังคำพูดและความใจร้อน ปลายเดือนมีโอกาสเด่นด้านผลงาน ผู้เกิดวันพุธกลางวัน การสื่อสารดีเด่น เหมาะกับการเสนอความคิดใหม่ หรือการเริ่มต้นงานที่ต้องใช้การวางแผน ผู้เกิดวันพุธกลางคืน ต้องพักผ่อนมากขึ้น แต่จะมีโชคจากคนใกล้ตัว หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องงาน ผู้เกิดวันพฤหัส ดวงพุ่งแรงที่สุดในรอบครึ่งเดือน มีเกณฑ์พบโอกาสใหม่ ทั้งงานใหม่ ลูกค้าใหม่ หรือการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ผู้เกิดวันศุกร์ ความคิดสร้างสรรค์โดดเด่น ทำอะไรก็เป็นที่สนใจ เหมาะกับการเริ่มงานใหม่ หรือแผนใหม่ ผู้เกิดวันเสาร์ หนักต้นเบาปลาย ช่วงท้ายเดือนทุกอย่างเริ่มนิ่งและเดินหน้าได้ดี มีเกณฑ์แก้ปัญหาเรื้อรังสำเร็จ
ตอนที่ 2 การงาน ด้านการงานของราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ถูกขับเคลื่อนโดยพลังผสมของดาวสยะ ดาวอุปสรรคช่วงต้น และดาวมงคลดาวพุธช่วงปลาย ซึ่งทำให้เกิดสภาวะ งานเยอะ งานหลากหลาย แต่มีพลังขับเคลื่อนสูง เป็นช่วงที่มีทั้งภาระ ความกดดัน และโอกาสใหม่เข้ามาพร้อมกัน จึงจำเป็นต้องจัดลำดับความสำคัญของงานอย่างรอบคอบ ช่วงแรก 17-22 ธันวาคม จะรู้สึกว่า งานเดินช้า สื่อสารไม่ค่อยตรงกัน เหนื่อยจากการแก้ไขงานเดิม ต้องรับผิดชอบงานของคนอื่น แต่หลังวันที่ 23 ธันวาคม ดาวพุธเริ่มทำงานอย่างชัดเจน ส่งผลให้ สื่อสารเข้าใจง่ายขึ้น การประชุม การเสนอความคิด หรือการเจรจาเป็นไปในทางบวก งานที่เคยติดปัญหาจะค่อยๆ คลี่คลาย และเมื่อเข้าสู่วันที่ 27-31 ธันวาคม ดาวมงคลจะเปิดพลังเต็มที่ เป็นช่วงพีคงานดีที่เหมาะกับการเสนอโปรเจกต์ ปิดงาน สรุปผล วางแผนปีหน้า ขออนุมัติ หรือขอการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ภาพรวมงานตามตำราพม่า งานที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร การเจรจา การวางแผน การวิเคราะห์ การประชุมจะโดดเด่น งานขาย งานที่ต้องใช้การสื่อสาร จะมีโอกาสปิดดีลได้ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ ข้อมูล ตัวเลข การอบรม หรือการพัฒนาทักษะจะได้รับผลดีเป็นพิเศษ ผู้ที่ทำงานประจำจะเริ่มรู้สึกมั่นคงขึ้น ผู้ประกอบการหรืออาชีพอิสระ จะเห็นช่องทางทำเงินใหม่ในช่วงปลายเดือน คำแนะนำสำคัญด้านงาน อย่ารีบตัดสินใจเรื่องใหญ่ช่วงวันที่ 17-22 ธันวาคม หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์กับงานหรือผู้ร่วมงาน ช่วงวันที่ 25-31 ธันวาคม ให้ใช้ความกล้าและความคิดสร้างสรรค์ เพราะเป็นช่วงที่ดาวเปิดโอกาส ควรทบทวนงานเก่าให้เรียบร้อยก่อนเริ่มงานใหม่ คำทำนายการงานแยกตามวันเกิด 8 วัน ผู้เกิดวันอาทิตย์ งานมีความก้าวหน้าอย่างชัดเจนในช่วงปลายเดือน มีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้า งานที่เกี่ยวกับการนำเสนอโดดเด่นเป็นพิเศษ ผู้เกิดวันจันทร์ ดาวพุธช่วยให้ทำงานเป็นระบบ ปลายเดือนมีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญ เหมาะกับงานเอกสารและงานประสานงาน ผู้เกิดวันอังคาร งานเยอะและกดดัน ต้องระวังอารมณ์และการพูดจา แต่ปลายเดือนจะมีผลงานโดดเด่นจนเป็นที่ยอมรับ ผู้เกิดวันพุธกลางวัน โดดเด่นด้านการสื่อสาร ความคิดสร้างสรรค์ และการนำเสนอ ช่วงปลายเดือนเหมาะกับการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ผู้เกิดวันพุธกลางคืน เหนื่อยนิดหน่อย จากพลังดาวสยะ แต่มีคนช่วยมาก ปลายเดือนมีโชคจากงาน หรือได้รับคำชื่นชมจากผู้ใหญ่ ผู้เกิดวันพฤหัส งานราบรื่นที่สุดในรอบเดือน มีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนงาน หรือได้โปรเจกต์ใหญ่ ผู้เกิดวันศุกร์ งานด้านศิลปะ ความคิด งานสร้างสรรค์โดดเด่นมาก มีแรงบันดาลใจทำงาน ปลายเดือนมีข่าวดีเรื่องงาน ผู้เกิดวันเสาร์ งานต้นเดือนหนัก แต่ปลายเดือนดีเกินคาด งานเก่าที่ค้างจะสำเร็จ และเปิดทางให้งานใหม่เข้ามา
ตอนที่ 3 การเงินและโชคลาภ ด้านการเงินของราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ อยู่ภายใต้อิทธิพลผสมของดาวเสยยะ ดาวลาภะ และดาวมงคล ซึ่งทำให้จังหวะการเงินเป็นลักษณะ แกว่งในช่วงต้นแต่ดีขึ้นมากในช่วงท้ายเดือน ตามตำราพม่า ที่เน้นพลังวันเกิด 8 วัน และแรงส่งของดาวเคราะห์ประจำธาตุ ภาพรวมการเงิน ช่วงวันที่ 17-22 ธันวาคม ดาวเสือยะยังกดการเงินให้ติดขัดอยู่บ้าง อาจมีค่าใช้จ่ายไม่คาดคิด รายรับล่าช้ากว่ากำหนด มีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว สุขภาพหรือของจำเป็น เป็นช่วงที่ควรประคองมากกว่าการขยาย ช่วงวันที่ 23-26 ธันวาคม ดาวลาภะเริ่มส่งผลดี รายรับเล็กๆ น้อยๆ จะทยอยเข้ามา เหมาะกับการเก็บเงิน เคลียร์หนี้ จัดการบัญชี หรือวางแผนการเงินปีหน้า ช่วงวันที่ 27-31 ธันวาคม เป็นช่วงที่การเงินพีคที่สุดของราศีธนูในครึ่งเดือนนี้ มีโอกาสได้เงินก้อน งานเก่าที่ค้างจะปิดได้ คนที่ค้างชำระมีโอกาสคืนเงิน มีรายได้จากงานเสริม หรืองานที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจา โชคลาภเล็กๆ จากคนใกล้ตัว โดยรวมเป็นช่วงที่จังหวะชีวิตกลับมามั่นคงมากขึ้น คำเตือนด้านการใช้เงิน หลีกเลี่ยงการตัดสินใจการเงินใหญ่ช่วง 17-22 ธันวาคม ไม่ควรเสี่ยงลงทุนลักษณะกำไรเร็ว ควรเก็บเงินสำรองเผื่อเหตุฉุกเฉิน หากจะซื้อของใหญ่ควรรอหลังวันที่ 27 เป็นต้นไป วันโชคดี วันควรระวัง ตามตำราพม่า วันโชคดี จันทร์พฤหัสศุกร์ เหมาะกับการเริ่มต้นจัดการเรื่องเงิน ติดต่อทางการเงินหรือขอความช่วยเหลือ วันที่ควรระวัง อังคาร เสาร์ ไม่เหมาะกับการตัดสินใจใหญ่ หรือการใช้เงินจำนวนมาก คำทำนายการเงินแยกตามวันเกิด 8 วัน ผู้เกิดวันอาทิตย์ มีแนวโน้มได้เงินจากงานเดิมหรือจากผู้ใหญ่ ปลายเดือนมีรายรับที่ทำให้โล่งใจ
ผู้เกิดวันจันทร์ เงินเข้าจากการช่วยเหลือของคนใกล้ตัว มีเกณฑ์ได้เงินคืนหรือได้ของมีค่าแบบไม่คาดคิด ผู้เกิดวันอังคาร ระวังใช้เงินเร็วเกินไป ช่วงปลายเดือน งานเสริมจะทำให้การเงินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผู้เกิดวันพุธกลางวัน ได้เงินจากคำพูด งานเจรจา การนำเสนอ พลังการเงินแข็งแรงในช่วง 26-31 ธันวาคม ผู้เกิดวันพุธกลางคืน ค่าใช้จ่ายเยอะช่วงแรก แต่รายรับจะกลับมาในช่วงปลายเดือน ระวังรายจ่ายด้านสุขภาพ ผู้เกิดวันพฤหัสบดี ดีที่สุดในบรรดาวันเกิดทั้งหมด มีเกณฑ์ได้รายได้พิเศษ ได้ของมีมูลค่าหรือผลตอบแทนที่รอคอย ผู้เกิดวันศุกร์ ดวงโชคลาภเด่น มีเกณฑ์ได้โชคจากการเดินทาง สื่อสาร หรือผู้หญิงอายุน้อยกว่า ผู้เกิดวันเสาร์ ใช้เงินเก่งช่วงต้นเดือนหลัง แต่ปลายเดือนจะพลิกดี มีรายรับใหญ่หรือปิดยอดงานสำคัญสำเร็จ
ตอนที่ 4 ความรักและความสัมพันธ์ ครึ่งเดือนหลังของธันวาคมนี้ดาวศุกร์ในตำแหน่งที่ให้พลังแห่งความชัดเจนทางใจ ส่งผลให้ชาวราศีธนูมีโอกาสเปิดใจ มองเห็นความจริงของความสัมพันธ์ และตัดสินใจบางอย่างที่ค้างคามานาน ด้านความรักมีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งในเชิงความรู้สึกและระดับความมั่นคงของความสัมพันธ์ คนมีคู่ พลังดาวศุกร์พุธเปิดประตูให้คู่รักของชาวธนูได้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา สิ่งที่ไม่เคยพูดจะได้พูด สิ่งที่ไม่เคยเปิดใจจะได้เปิด เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการแก้ความเข้าใจผิด ปรับความหวาน และสร้างข้อตกลงใหม่ในความสัมพันธ์ หากมีปัญหาค้างคา ดาวยังชี้ว่าทั้งสองฝ่ายจะหันกลับมารับฟังกันมากขึ้นทำให้ความรักกลับมานุ่มนวลอุ่นใจอีกครั้ง คำแนะนำ เลี่ยงคำพูดกระทบกระเทียบ ไม่ใช่เวลาของอารมณ์ แต่เป็นเวลาของการใช้เหตุผลร่วมกัน คนโสด ดวงคนโสดของราศีธนูโดดเด่นมาก ดาวศุกร์ให้พลังดึงดูดเป็นพิเศษ มีโอกาสได้พบคนใหม่จากการเดินทาง การทำงานหรือเพื่อนแนะนำ คนที่เข้ามามีความต่างจากสเปคเดิม แต่กลับรู้สึกถูกชะตาอย่างประหลาด ช่วงนี้เสน่ห์ของคุณมาจากความจริงใจและความเป็นตัวของตัวเอง คำแนะนำ เปิดใจแต่ไม่รีบร้อน รอให้บทสนทนาและเวลาเป็นตัวพิสูจน์อีกฝ่าย คนรักเก่าหรือความสัมพันธ์ค้างคา ดาวพุธชี้ชัดว่าจะมีคนเก่าติดต่อกลับมา หรือมีเรื่องที่ต้องคุยเพื่อเคลียร์ใจ บางคู่จะได้ปิดจบอย่างสวยงาม บางคนอาจมีโอกาสกลับมาคุยใหม่ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมใจทั้งสองฝ่าย ข้อควรระวัง อย่าให้ความเหงาชั่วคราว พาให้ตัดสินใจผิดพลาด สีมงคลด้านความรัก สีแดงไวน์ สีครีมทอง สีชมพูอ่อน สีเหล่านี้จะช่วยเสริมพลังเสน่ห์ความจริงใจ และการสื่อสารให้ราบรื่นขึ้นตามตำราพม่า ในช่วงพลังดาวศุกร์เด่น
ตอนที่ 5 สุขภาพและจิตใจ ครึ่งเดือนหลังของธันวาคมนี้ พลังดาวเสาร์และดาวมฤตยู ยังส่งผลต่อสุขภาพของชาวราศีธนูอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเรื่องความเครียดสะสม อาการล้าทางกาย และการพักผ่อนไม่เพียงพอ ทั้งหมดนี้อาจเกี่ยวพันกับการทำงานที่เร่งรีบ หรือความกังวลเรื่องอนาคตที่กำลังกดดันอยู่ลึกๆ สุขภาพกาย ดาวเสาร์ในขณะนี้ส่งผลให้ชาวธนูมีแนวโน้มเจออาการปวดเมื่อยเฉพาะจุด เช่น คอ บ่า ไหล่ตึง ปวดหลังจากการนั่งทำงานนาน ระบบย่อยอาหารไวต่อความเครียด บางคนอาจมีอาการป่วยเล็กน้อยแบบมาเร็วไปเร็ว เช่น ไข้หวัด ปวดหัว หรือภูมิแพ้กำเริบ แม้ไม่ใช่เรื่องหนักแต่ควรดูแลร่างกายให้มากกว่าปกติ เช่น นอนให้เต็มที่ ออกกำลังกายเบาๆ และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด หรือการทำงานหักโหมเกินไป สุขภาพใจหรือภาวะอารมณ์ ดาวมฤตยูทำให้จิตใจของชาวธนูไวต่อความกดดันมากขึ้น อารมณ์ขึ้นลงง่าย คิดมาก หรือกังวลเรื่องอนาคตเป็นพิเศษ เป็นช่วงที่อะไรหลายอย่างดูไม่แน่นอน จึงทำให้หลายคนรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์ อย่างไรก็ตามดาวพุธกลับเข้ามาช่วยให้คุณจัดระบบความคิดได้ดีขึ้น ถ้ามีเรื่องหนักใจ แนะนำให้ปรึกษาคนใกล้ตัว หรือเขียนแผนงานลงบนกระดาษ จะช่วยให้จิตใจเบาขึ้นมาก คำแนะนำด้านสุขภาพตามตำราพม่า ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่เสียงดังหรือวุ่นวายมากเกินไป เพราะจะทำให้อารมณ์เสียได้ง่าย มันดื่มน้ำอุ่นในตอนเช้าเพื่อปรับสมดุลธาตุภายใน ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการพักผ่อนน้อยหรือการเดินทางไกลเกินจำเป็น วันที่ควรระวังเป็นพิเศษ วันที่มีดาวเสาร์เด่น อาจมีอารมณ์หงุดหงิดเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ช่วงปลายสัปดาห์สุดท้ายของเดือน มีโอกาสเจออาการล้าและพักฟื้นไม่ทัน
ตอนที่ 6 ระยะเวลาที่ดาวส่งผล และเคล็ดเสริมดวง ครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม 2568 นี้ ดาวสำคัญหลายดวงยังคงส่งอิทธิพลต่อชาวราศีธนูอย่างชัดเจน โดยเฉพาะดาวเสาร์พุธและมฤตยู ซึ่งรวมกันแล้วทำให้พลังของราศีธนูในช่วงเวลานี้ เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสผสานกันอย่างพอดี หากเข้าใจจังหวะของดาว คุณจะสามารถใช้พลังของเดือนนี้ให้เกิดผลสูงสุดได้ 1. ระยะเวลาที่ดาวส่งผล ดาวเสาร์พลังแห่งความรับผิดชอบและบททดสอบ ส่งผลเข้มข้นตั้งแต่ 18 ถึง 31 ธันวาคม
2568 ดาวเสาร์ทำให้ต้องจัดการปัญหาเดิม ความรับผิดชอบ และงานที่ค้างคา ยิ่งหลีกเลี่ยง ยิ่งกดดัน แต่ถ้ากล้าจัดการจะเปลี่ยนเป็นพลังผลักดันอย่างดี ดาวพุธ ดาวเจรจา ความคิด และโอกาสจากคนรอบตัว ส่งผลเด่นในช่วง 20-29 ธันวาคม 2568 เหมาะกับการเจรจา พูดคุย ทำสัญญา ขอความช่วยเหลือ ดาวพุธช่วยให้คำพูดมีพลัง โน้มน้าวใจได้ดีขึ้น ดาวมฤตยู ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน ส่งผลต่อเนื่องจนถึงปลายมกราคม 2569 อาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องปรับตัวกระทันหัน เช่น แผนงานเปลี่ยน การเดินทางเลื่อน หรือมีข่าวไม่คาดคิด หากรับมือด้วยสติ คุณจะได้ประโยชน์หรือมุมมองใหม่จากเหตุการณ์เหล่านี้ 2. เคล็ดเสริมดวงตามตำราพม่า เฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ใช้ตามแพทเทิร์นประจำซีรีส์ เจาะลึกดวงพม่าครึ่งเดือนหลังธันวาคม 2568 1. ไหว้ทิศประจำราศีธนูในช่วงนี้ คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เหมาะกับการบูชาเพื่อขอความสำเร็จด้านงานและการเงิน ขั้นตอนง่ายๆ คือ ตั้งน้ำสะอาด1แก้ว จุดธูป3ดอก ตั้งใจภาวนาขอให้อุปสรรคเบาบางลง 2. น้ำ8แก้วเสริมความสงบในใจ ในตำราพม่าถือว่า น้ำเป็นตัวแทนพลังแห่งความสมดุล ให้จัดน้ำสะอาด8แก้ว วางเรียงกันในวันใดวันหนึ่งของสัปดาห์นี้ ตั้งจิตอธิษฐานให้เรื่องยุ่งยากคลี่คลายและใจสงบขึ้น เหมาะมากกับราศีธนูที่กำลังมีความเครียดสะสม 3. สีเสริมดวงประจำช่วงนี้ สีเขียวเข้มและสีทอง สีเขียวเข้มช่วยลดความฟุ้งซ่านและเสริมสติ สีทองช่วยเปิดทางโอกาสใหม่และดึงดูดผู้ใหญ่ให้สนับสนุน แนะนำให้ใช้ในเสื้อผ้า ของใช้ หรือวอลเปเปอร์มือถือ 4. คำอธิษฐานแบบพม่า หรือเมียอสุตาน ให้ตั้งจิตกล่าวว่า อธรรมวิยะพลัง กามะเรเมตตานัง สุขังละภมยัง เชื่อว่าช่วยให้พลังร้ายสงบลง และเปิดทางความเจริญ 5. ของเสริมมงคลประจำราศีธนู เครื่องประดับที่มีสัญลักษณ์นาค ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าพันคอสีทอง รูปดอกบัว แทนความสำเร็จหลังความเหนื่อยยาก หากทำตามเคล็ดเสริมดวงเหล่านี้ จะช่วยให้ชาวราศีธนู ผ่านช่วงครึ่งหลังของเดือนธันวาคม
2568 ได้อย่างมั่นใจและมีพลังใจเต็มเปี่ยม
ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม 2568 นี้ ถือเป็นเวลาที่ชาวราศีธนูจะได้พิสูจน์พลังใจ ความตั้งมั่น และความรับผิดชอบของตัวเองอย่างแท้จริง แม้ดาวเสาร์และมฤตยูจะนำความผันผวนและความท้าทายเข้ามา แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่เปิดช่องให้คุณสร้างความก้าวหน้าอย่างชัดเจน โดยเฉพาะด้านงาน การเงิน และความสัมพันธ์ หากใช้จังหวะของดาวให้ถูกต้อง คุณจะสามารถปิดปีนี้ด้วยความสำเร็จที่จับต้องได้ และก้าวเข้าสู่ปีใหม่ด้วยพลังใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านนำคำแนะนำและเคล็ดเสริมดวงตามตำราพม่าที่กล่าวไป ไปใช้เพื่อเสริมความมั่นใจ และรับพลังดีๆ ในช่วงเวลานี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และรับฟังคำทำนายดวงตามตำราพม่าตามราศีของคุณในแต่ละเดือนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เนื่องในวาระดิถีพื้นปีใหม่ 2569 ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองทั้งการงาน การเงิน มีโชคลาภ ปราศจากทุกโศกโรคภัย สมปรารถนาทุกประการนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ